All we got is time. So stay.
ก่อนชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปริศ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ มาพบกับปริศปิดพระอีกเช่นเคยนะพี่ ในคลิปนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญที่ชื่อรุ่นว่ามหาอำนาจนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นของหลวงปู่ท่านไหนนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงปู่คีบธีระปัญโยนะครับ วัดป่าสุทธาวาส อ่าอำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ นี่ของหลวงปู่คีบนะครับ อายุ หนึ่งร้อยแปด ปีแล้วนะครับอ่า เก้ารอบแล้วเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ารุ่นนี้จะมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่ เขาจะมาในกล่องที่เป็นสีแบบส้มๆแบบสดๆแบบนี้นะครับ เป็นตลับหรือว่ารูปแบบของกล่องแบบสมัยใหม่เนาะ อ่า จะมีขอบด้านนี้จะเป็นสีทองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในเหรียญแรกนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โหนะครับ เป็นเหรียญทรงไข่นะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ นี่นะที่ปริได้มาจะเป็นงานหน้ากากนะครับสำหรับเหรียญแรกเนาะ แล้วก็เป็นงานลงยาสีม่วงนะครับ นี่เหรียญที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โหนะครับ เป็นงานหน้ากากเช่นกันนะครับ แล้วก็ลงยาแดงนะครับ นี่นะ เออ รุ่นนี้ปริศเก็บมาเป็นงานหน้ากากนะครับ สีม่วงกับสีแดงนะครับ สีสวยมากนะครับพี่นี่นะ เออ นี่ แล้วก็ลักษณะจะเป็นเหรียญทรงไข่เนาะ พิมพ์ครึ่งองค์ แล้วก็ อ่า จะเป็นงานขอบป้องอ้อยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับ ในเหรียญนี้นะครับ ด้านบนเขาก็จะเป็นกงจักรนะครับ หรือว่าธรรมจักรเนาะ แล้วก็เป็นขอบป้องอ้อยแบบนี้นะครับ นี่ ลักษณะป้องอ้อยก็จะเป็นป้องยาวเนาะ แล้วก็จะมีข้อ ด้านบนก็จะเป็นคำว่ามหาอำนาจนะครับ เป็นชื่อรุ่น เป็นงานคุ้ยพื้นลงยาม่วงนะครับ ส่วนงานหน้ากากจะเป็นหน้ากากเงินนะพี่นะ นี่จะเป็นหลวงปู่หน้าดุนะ เขาว่ามาประมาณนั้นนะครับ เออ เป็นพิมพ์หลวงปู่หน้าดุนะครับ หลวงปู่คีบธีระปัญโยนะครับ แล้วก็ลงยาจีวรนะครับ จะเป็นจีวรเหลืองนะครับ นี่ลายจีวรจะเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ เอกลักษณ์ของเขานะสำหรับรุ่นนี้นะ อ่า ส่วนโครงหน้านะครับ นี่สวยชัดเจนมากนะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์หลวงปู่ลืมตานะครับ แล้วก็หน้าดุๆเข้มๆแบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่คีบธีระปัญโยนะครับ แล้วก็จะเป็นลายกระหนก อ่า ด้านข้างนะครับ ทั้งสองข้างนะ เป็นงานคุ้ยพื้นลงยาม่วงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน โอ้โหนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหนุมานหรือว่าพระพายนะครับ นี่ วัดป่าสุทธาวาส อำเภอพลสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพี่ สำหรับรายการนี้นะครับ ปริศจะได้หมายเลข สิบสี่ นะครับ นี่ สิบสี่ แล้วก็เป็นเนื้อนวะนะครับ นี่นะ เนื้อนวะนะพี่นะ เออ อันนี้คือลายเส้นต่างๆนะครับ งานออกแบบพระพายนะครับ หรือว่าหนุมานนะพี่นะ โอ้โห สวยมากชัดมากนะครับ นี่ อืมนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สวยจริงนะครับ หลังหนุมานนะครับ มา ในเหรียญที่สองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็มหาอำนาจหน้ากากเงินนะครับ ลงยาจีวรเช่นกัน ดูนะครับพี่ลายจีวรสวยเนาะ จะเป็นเม็ดเม็ดจุดๆนะครับ เออ ลายทอแต่ละรุ่นนะครับ ที่เขาออกแบบกันมาก็จะแตกต่างกันเนาะ บางรุ่นเขาก็ทำลายทอ อ่า จีวรเป็นแบบเส้นๆนะครับ บางรุ่นก็จะทำเป็นแบบทอแบบจุดๆแบบนี้นะครับ นี่นะ เป็นงานคุ้ยพื้นลงยาแดงนะครับ ลงยาได้สวยมากนะ ไม่ท่วมไม่จมนะพี่ มหาอำนาจนะครับ อ่า หน้ากากหลวงปู่นะครับ หลวงปู่เป็นงานหน้ากากเงินนะครับ เป็นพิมพ์หน้าดุนะ หลวงปู่คีบธีรปัญโยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันเนาะ จะได้หมายเลข โอ้โหนะครับ จะได้หมายเลขห้านะครับ สำหรับเหรียญนี้นะ นวะลงยาแดงนะครับ หมายเลขห้านะพี่ นี่มหาอำนาจนะครับ เนื้อนวะลงยาแดง แล้วก็ตอกนอนหนูชัดเจนนะพี่ เนื้อนวะนะครับ วัดป่าสุทธาวาส โพสวรรค์นะครับ โพ วัดป่าสุทธาวาส โพนสวรรค์ นครพนมนะพี่นะ เออ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สวยงามมากๆนะพี่ แล้วก็พิมพ์โครงหน้าจะเป็นแบบโครงหน้าดุนะ ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นผลงานของอาจารย์เอกเมืองเหนือนะ ซึ่งเขาเองก็สร้างผลงานของหลวงพ่อพัดมาหลายรุ่นเหมือนกันนะ นี่ถ้าเกิดใครติดตามของผลงานของเอกเมืองเหนือนะครับ รุ่นนี้ห้ามพลาดนะพี่นะ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็ฝาก เอฟ ซี ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับ ปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ โอ้โหนะครับ ด้านข้างนี่นะพี่ นี่รอยตัดสวยคมชัดชัดเจนนะ เออ เนื้อนวะงานลงยานะครับ